หมักถ้าไปต่อไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันก็จะออกนะตุ๊ก น้าตุ๊กจิ้มตัวนี้ให้ดูหน่อย มีน้ำยางไหม จิ้มลึกๆ แต่ว่าเอาแผลนิดเดียว เอาแผลนิดเดียว อันมาแล้วนะตุ๊ก
มี
มาแล้วเห็นไหมพ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น <laughs> จากหน้าตาย
มี เดี๋ยวจะขึ้นหน้าใหม่
ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่หน้าแผลเดิมนี่นะ
เอาแผลเดิม
ครับ ใส่ปุ๋ยปีหน้าก็ค่อยมาขึ้นก็ได้ครับ เห็นไหม
เริ่มมี เริ่มมี
โอ้ ต้นนี้กินสั้นมาก บ่แม่นมันสิหล่นถ้วยบ่นี่ ต้นนี้
บ่หล่น
บ่หล่นบ่ กำกึ่งเนาะ
กำกึ่ง
กำกึ่งหล่นก็อย่ามัน
แต่ว่าบ่จบ
นี่ดิ โอ้ย มีดที่ 3 นะครับ FC สวนน้าตุ๊ก 600 ธรรมดา อายุประมาณ 20 ปีโดยประมาณ มีดที่ 3 ผิวพรรณดี เพราะว่าพ่นน้ำหมักทุก
5 วัน
5 วันว่าซั่น ป๊าด โดยปกติก็อาทิตย์ละวัน เอ้ย อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
โดยปกติตามสูตรนะ แต่ว่าอันนี้ 5 วันได้ก็สุดยอด คนขยันเนี่ย มันก็ประมาณนี้แหละครับ 5 วันครั้ง เพราะว่ามันได้ผลนะ พ่นไปแล้วมันก็ เราก็อยากพ่นเนาะน้าตุ๊กเนาะ พ่นแล้วมันได้ผล เราก็อยากมาพ่น อย่างน้อยๆ มันเปลือกมันนิ่มเนาะ
เปลือกนิ่ม
แล้วก็ไหลเต็มท่อดี แล้วก็กินบาง กินบางมาก น้าตุ๊กขอหน่อย ตัวนั้น ให้ FC ได้ดู ดูดิครับ กินบางมากนะครับ ดู ถึงชั้นน้ำยางแล้ว กินแค่นี้นะ ประมาณมิลหนึ่งมั้งนะ มิลครึ่ง กล้องดูกล้อง ประมาณมิลครึ่งนะฮะ <laughs> แล้วกินแค่นี้ถึงท่อน้ำยางแล้วน้าตุ๊ก แต่ก่อนกินหนากว่านี้บ่
กินหนา
เออ น้าตุ๊กบอกว่ากินหนากว่านี้เยอะ ก่อนพ่นน้ำหมัก เนี่ย ผมจะเก็บดูนะ เก็บดูหลายๆ อัน เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย กินประมาณเนี้ยครับ เนี่ยฮะ กินบางมาก เนี่ย กินบางมาก ก็ยังให้ กินบางข้อดียังไง คือมันกว่าจะถึงหมดอะ กว่าจะถึงหน้าหมดอะ มันก็หลายปี ส่วนไหนที่กินหนาก็หมดไวนะครับ ใช้น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น คือมันเปลือกมันนิ่มใช่ไหมครับ มันหุ้มไว มันก็กรีดบางๆ นะ มันก็ถึงชั้นท่อน้ำยางแล้ว ดูความเข้มข้นของเขาสิครับ สุดๆ ไปเลย โอ้ น้าตุ๊กกรีดไวมาก ไปดูน้าตุ๊กกรีดต่อทางโน้น ยาง300ต้นเองนะครับ300ต้น ดูเทคนิคการกรีดนะแทบจะไม่บาดเลยนะ ดูเทคนิคการกรีดของน้าตุ๊กไปก็ได้ ไม่ค่อยบาด กินหนากินบางด้วย ตรงนี้ล้นแน่ <laughs> มีดที่3นะครับวันนี้นะ ในถ้วยคือ2มีด ยางแข็งมากเลยครับน้ำเลี้ยงน้อยมากเนาะ
น้ำเลี้ยงไม่ค่อยมี
เทียบกับปีที่แล้วเป็นไงน้ำเลี้ยงปีนี้
ปีนี้น้อยกว่า
น้อยกว่าปีที่แล้วเนาะ
น้อยกว่าปีที่แล้ว
พอเราพ่นน้ำหมักสูตร
น้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา
เดี๋ยวกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วย ถึงพ่นทุก5วันนี่แหละเนาะ
5วัน
<laughs> น้ำเลี้ยงเนี่ยไม่มีน้ำเลี้ยงมันไม่ออกมันก็เอาไปเลี้ยงใบเนาะ ใบมันก็เลยยังเขียวอยู่นะตุ๊ก ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำเลี้ยงมาให้ยางให้ถ้วยยางเราไง คัดเอาแต่เนื้อพอแล้วก็เอาไปเลี้ยงใบดีกว่าอะไรประมาณนี้
ต้นใหญ่ไม่ออกเลย
ฮะ
ไม่ค่อยออกต้นใหญ่
ต้นใหญ่เริ่มหน้าตายแล้วใช่ไหมบำรุงไปปีหน้าก็กลับมา
กรีดไปเรื่อยๆๆกินหนาอยู่ตัวนี้
ครับกรีดไปเรื่อย ตัวนี้กินหนาหน่อยเนาะ เพราะเพิ่งมาใช้น้ำหมักถ้าใช้ไปต่อไปเรื่อยๆตัวนี้มันก็จะออกนะตุ๊ก น้าตุ๊กจิ้มตัวนี้ให้ดูหน่อยมีน้ำยางไหมจิ้มลึกๆแต่ว่าเอาแผลนิดเดียว เอาแผลนิดเดียว อันมาแล้วนะตุ๊ก
มี
มาแล้วเห็นไหมพ่นน้ำหมักสูตร2ของจานต้น <laughs> จากหน้าตาย
นี่ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าใหม่
ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่หน้าแผลเดิมนี่นะ
เอาแผลเดิม
ครับใส่ปุ๋ยปีหน้าก็ค่อยมาขึ้นก็ได้ครับ เห็นไหม
เริ่มมีแล้ว
จากหน้าตายนะครับเนี่ย โอ้เยอะด้วยนะตุ๊ก <laughs> กรีดยาวไปหน่อยเสียดาย ปีหน้าก็มาตรงนี้ก็ได้มั้งนี่ครับเนี่ยไม่ต้องกรีดสูง
เอากลางๆ
เอากลางๆเนาะไม่ต้องกรีดสูงมาก จากหน้าตายก็คืนมา ค่อยๆคืนมา ยิ่งใส่ปุ๋ยปีหน้าก็บ่ต้องห่วง ผมว่าได้สองเท่า ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย ดูสวนดูลักษณะต้นมันใหญ่ ได้สองเท่าจากปีนี้
ใส่ปุ๋ยน้อย
เออ ใส่ปุ๋ยเยอะๆ
ใส่สองครั้ง
ปีนี้ใส่สามครั้งเด้อ
ปลายฝน
ต้นฝน กลางฝน ปลายฝน ปีนี้ใส่สามครั้ง ครั้งละ 3 กระสอบเด้อนะตุ๊กเด้อ มันจะได้
เพิ่มอยู่ปีนี้นะ
เออ เพราะต้นมันใหญ่ก็ต้องเพิ่มหน่อย ได้ไปเลี้ยงลำต้น
ให้เขาพอกิน
โอ้ ดูดิ แต่ละต้นนะ ใบเต็มท่อ แล้วก็กินบางด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด กรีดแทบจะไม่ค่อยบาดเลยนะครับ ดูเทคนิคการกรีดของน้าตุ๊กไปด้วยกัน